นิยายเสียงเรื่องรักของนายอมยิ้ม EP ที่ 15 อมยิ้มและกัดนั่งคุยกันสักพัก กัดเลยบอกว่า คืนนี้ผมกลับดึกหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมไปเรียนก่อนนะพี่ยิ้ม อมยิ้มพยักหน้า ไปเถอะ เดี๋ยวพี่กับแม่ดูแลร้านเอง พอกัดออกจากร้านได้สักครู่ อมยิ้มก็มาคุยกับลูกค้าของตัวเอง ซอยิ้มสู้ๆนะคะ พวกเราน่ะเป็น FC ซอยิ้มอยู่แล้ว ถึงร้านใหม่มาเปิดอีก10ร้าน พวกเราก็ไม่เปลี่ยนใจจากร้านของซอหรอก อมยิ้มบอกกับน้องผู้หญิงทั้งสองคนบอกว่า ขอบใจมากเลยนะที่มาอุดหนุนตลอดเลย อ่ะ เดี๋ยวพี่ให้เด็กยกเค้กมาให้นะ ถือซะว่าเป็นของขอบคุณละกัน เด็กผู้หญิงทั้งสองคนยิ้มและบอกว่าขอบคุณมากเลยค่ะซอยิ้ม แค่ได้เห็นรอยยิ้มของซอ พวกเราก็มีความสุขแล้ว จากนั้นอมยิ้มก็ไปดูแลหน้าเคาน์เตอร์ต่อ สักพักก็มีลูกค้าเดินมาในร้าน อมยิ้มเงยหน้าขึ้นมองเพื่อจะต้อนรับ แต่คนที่เดินเข้ามาไม่ใช่ใคร เป็นอารยาแม่ของจีนั่นเอง เธอเดินเข้ามา แล้วก็มาทักอมยิ้ม เป็นไงบ้างล่ะ ใกล้เจ๊งแล้วล่ะสิ อมยิ้มทำหน้าเซ็งๆ ป้าเป็นอะไรหรือเปล่า อยู่ดีๆมาแช่งร้านคนอื่นแบบนี้ อารยาเลยบอก ก็ไม่มีอะไรหรอก พอดี ฉันมาเปิดร้านอยู่ฝั่งตรงข้ามน่ะ เห็นร้านของแกเงียบๆเหงาๆไม่ค่อยมีคนเข้า ก็เลยมาดูด้วยความหวังดีสักหน่อย อมยิ้มเลยบอก อ๋อ ร้านป้านี่เอง ที่อื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่เปิด มาเปิดฝั่งตรงข้ามนี่นะ อารยาเลยบอกว่า ทำไมล่ะ ฉันพอใจจะเปิดตรงนี้ อ๋อ ที่ฉันมาวันนี้นะ ไม่ใช่อะไรหรอก ก็แค่จะมาบอกแกด้วยความหวังดี ว่าอีกหน่อยร้านแกก็เจ๊ง ไม่มีลูกค้าแล้ว เอาแบบนี้มะ เดี๋ยวฉันจะเซ้งต่อเอง แต่ก็คงให้ราคาไม่สูงเท่าไหร่หรอกนะ พอดูร้านระดับแกแล้วอะ คงไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่ อมยิ้มเลยบอก เกินไปหน่อยไหมป้า ผมไปทำอะไรให้ป้ากัน จะเปิดร้านของป้าก็เปิดไปสิ ไม่ต้องมาเยาะเย้ยหรือพูดถากถางร้านของคนอื่นหรอก ต่างคนต่างอยู่ไม่ได้หรอ อมยิ้มพูด อารยาเลยบอก ต่างคนต่างอยู่อะไร ฉันเกลียดแกไง แค่เห็นหน้าก็เกลียด ได้ยินชื่อก็เกลียด ฉันก็เลยมาเปิดร้านฝั่งตรงข้ามซะเลย ดูสิ ร้านของฉันน่ะ ระดับไฮเอ็นขนาดนั้น ลูกค้าก็ย่อมต้องติดใจแล้วก็ชอบ ไม่เหมือนร้านบ้านๆอย่างแกหรอก อมยิ้มเลยบอก ป้ามาทางไหนป้าก็กลับไปทางนั้นเถอะ ผมก็ไม่ค่อยอยากคุยกับป้าเท่าไหร่ อีกอย่าง ร้านของผมอ่ะคงไม่ต้อนรับคนอย่างป้าหรอก อารยาเลยบอกว่า ฉันมาด้วยความหวังดีนะ แกนี่ยังไง ไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ มาไล่กันได้ลงคอ อ๋อ หรือว่าจะให้ฉันเป็นลูกค้าล่ะ แต่ถึงสั่งไปฉันก็ไม่กล้ากินหรอกนะ กินไม่ลง อมยิ้มเลยบอก ป้ามาทางไหนป้าก็กลับไปทางนั้นเถอะ ร้านของผมน่ะ ไม่ต้อนรับป้า อารยาเลยบอก อีกหน่อย เดี๋ยวก็เจ๊ง คงไม่มีลูกค้าแล้วล่ะ ฉันก็ไม่ได้อยากอยู่ตรงนี้นานนักหรอก สักพัก กัญญาถือมีดออกมา อะไรกันอมยิ้ม ยายคุณนายนี่มาหาเรื่องกันเหรอ ไม่ได้เลือดก็คงจะไม่จำใช่ไหม อารยาเลยบอก ก็มีแต่พวกป่าเถื่อนแบบนี้แหละ อีกหน่อยรัฐก็เจ๊ง ฉันก็ไม่อยากอยู่ที่นี่นานหรอก กัญญาเลยบอก ไม่อยากอยู่ก็ออกไปสิ เป็นเสนียดของร้าน เนี่ย ถ้าแกออกไปแล้วอ่ะ ยังต้องให้พวกพนักงานน้ำเกลือมาสาดไล่ด้วยนะ จะไปดีๆ หรือว่าอยากได้สักแผลสองแผล อารยาเลยบอกว่า ฮะ ฉันจะคอยดูน้ำหน้าพวกแกละกัน วันไหนที่ร้านเจ๊งขึ้นมา ฉันจะหัวเราะให้ดังๆเลย จากนั้นอารยาก็กลับออกไป อมยิ้มเข้าไปปลอบกัญญา แม่ใจเย็นๆ เยป้าก็เป็นแบบนี้แหละ ไม่ต้องคิดมากหรอกครับ กัญญาเลยบอก น่าจะฟันให้สักแผลสองแผลจริงๆเลยคนแบบนี้ ว่าแล้วเชียว ใครมันมาเปิดร้านฝั่งตรงข้าม เยป้ามหาภัยนี่เอง อมยิ้มเลยบอกว่า ไม่เป็นไรหรอก ยังไงซะ ร้านของเราก็ทำดีมีคุณภาพ ลูกค้าไม่หนีหายไปไหนหรอกครับ แม่ใจเย็นๆนะ ไปเถอะ เดี๋ยวยิ้มเข้าไปทำอาหารช่วย จากนั้นทั้งคู่ก็เข้าไปในร้าน ตัดมาที่กลุ่มแฟนคลับของอมยิ้ม นี่ พลอย แกถ่ายไว้ครบไหม ตั้งแต่ยายป้านั่นเดินเข้ามาหาเรื่องซอยิ้มน่ะ เมย์เลยบอก ครบสิ เธอ มาหาเรื่องซ้อยิ้ม ต้องผ่านแฟนคลับอย่างพวกเราซะก่อน โพสเลยแก โพสให้มันดังๆไปเลย แก่แล้วไม่เจียม มนุษย์ป้ามาหาเรื่องเด็ก จากนั้นทั้งคู่ก็โพสเรื่องราว ที่อารยามาหาเรื่องอมยิ้ม ทำให้เรื่องนี้ดังไปทั่ว จนคนที่อยู่ละแวกนั้น ที่เป็นทั้งแฟนคลับอมยิ้ม แล้วก็พวกมนุษย์ป้าข้างบ้านทั้งหลาย ก็พากันมาที่ร้านของอารยา อารยาที่ตอนนี้ยังไม่ไปไหน เธอก็ดีใจนึกว่าลูกค้ามา แต่ที่ไหนได้มีแต่คนเข้ามาต่อว่าเธอ เหตุที่เธอเป็นผู้ใหญ่แล้วไปหาเรื่องเด็ก เธอก็งงอะไรกัน คอยดูนะ ใครที่มันพูดไม่ดีหรือว่าฉัน ฉันจะฟ้องให้หมดเลย เธอทั้งด่ากราดออกไป บางคนก็ยกมือถือขึ้นมาถ่ายพฤติกรรมที่ไม่น่ารักของอารยา ลงในโซเชียล อารยาโมโหมาก อะไรของพวกแกเนี่ย เดี๋ยวเถอะ ใครกล้าโพสต์เรื่องของฉัน ระวังนะ ฉันจะให้ทนายฟ้องให้หมดเลย สักพัก ก็มีกลุ่มของผู้ชายเดินเข้ามา เขามาโวยวาย นี่เจ้าของร้านอยู่ไหน ออกมาคุยกันหน่อยสิ พนักงานในร้านของแกน่ะ ไปเป็นกิ๊กกับแฟนฉันเนี่ย ฮะ อะไรกัน นี่เปิดคาเฟ่ หรือจะเปิดร้านโฮสกันแน่ฮะ แหม เอาคนหน้าตาดีมาหลอกล่อลูกค้าเนี่ยนะ ออกมาคุยกันเลย จากนั้นเรื่องราวก็บานปลาย ทำให้อารยาถึงกับปวดหัว อีกทั้งสามีใหม่ของเธอก็โทรมาต่อว่า บอกว่าเรื่องของเธอดังไปทั่วโซเชียล ทำให้เขาไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน อารยาเลยบอกเรื่องแค่นี้เอง ทำไมกัน คุณก็สั่งให้ทนายไปจัดการให้ฉันสิ สามีของอารยาบอกว่า จัดการบ้าบออะไร คุณทำพฤติกรรมแบบนั้นน่ะ ผมอาย ผมไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้ว ถ้าคุณยังไม่ปิดร้านไอ้บ้าๆของคุณนั่นอีก ผมจะฟ้องหย่ากับคุณ อารยาได้ยินแบบนั้นถึงกับเงียบไป เธอไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยให้ลูกน้องปิดร้านชั่วคราว ที่เธอยอมง่ายๆแบบนี้ไม่ใช่เพราะอะไรหรอกนะ เพราะว่าสามีของเธอตอนนี้กำลังมีเมียน้อย กำลังหลงกันอยู่เชียว ผู้หญิงคนนั้นก็มาตามวอแวร์ แล้วก็ตามรังควานเธอ อยากจะให้เธอกับสามีหย่ากัน อะไรนะ ถึงขนาดเอ่ยปากที่จะหย่ากับฉันเลยเหรอ ฝากไว้ก่อนเถอะ เรื่องของอารยาก็เลยเงียบหายไป ร้านฝั่งตรงข้ามก็ต้องปิดตัวลง เพราะว่ายังมีกลุ่มที่ว่าพวกแฟนมาติดเด็กเสิร์ฟที่ร้านอีกเยอะแยะ อมยิ้มและเพื่อนนั่งคุยกัน ยังดีนะที่วันนั้นมีคนถ่ายคลิปที่ยายป้านั้นมาหาเรื่องได้ ไม่งั้นนะ ป่านนี้ไม่รู้เรื่องจะบานปลายไปยังไง นานิเลยบอก เฮ้ย เมื่อไหร่แกจะหลุดพ้นเวรกรรมจากบ้านนี้สักทีเนาะ ยายพราวฟ้าก็หนึ่ง ยายป้าแม่หอยจีก็หนึ่งแล้ว อมยิ้มเลยบอก ช่างเถอะ ฉันนะ ก็ใส่บาตรกรวดน้ำให้ อย่าได้พบได้เจอกันอีกเลย อะไรกันก็ไม่รู้ ฉันก็ไม่ได้คบกับไอ้จีแล้วนะเว้ย ยังจะมาวุ่นวายอะไรกับฉันก็ไม่รู้อีก อมยิ้มบ่น เรื่องนี้จีก็รับรู้เหมือนกัน เขาพยายามที่จะเข้ามาขอโทษอมยิ้ม แต่อมยิ้มก็ไม่พูดด้วย อมยิ้มอยากจะตัดปัญหาด้วยการที่ไม่ติดต่อไม่ข้องแวะ และไม่ต้องรู้จักกันเลยจะดีกว่า ช่วงเย็นวันนั้น อมยิ้มกลับมาที่ร้าน เธอถามกับกัญญา กัดยังไม่กลับอีกเหรอแม่ กัญญาเลยบอก ช่วงนี้กัดมันยุ่งๆนะลูก มันบอกแม่ไว้แล้ว ถ้าวันไหนกลับดึก เดี๋ยวแม่จะย้ายมาอยู่ที่นี่ดีกว่า จะได้อยู่เป็นเพื่อนยิ้ม กัดมันมีรายงานมีงาน แล้วก็มีที่ต้องติวอีก อมยิ้มพยักหน้า ครับไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวยังไง แม่มาอยู่ที่นี่ก็จะได้สะดวกเหมือนกัน จะได้ไม่ต้องไปไปมามาระหว่างร้านกับคอนโด อมยิ้มขึ้นไปอ่านหนังสือ จนหลังที่ปิดร้านแล้ว 5 ทุ่มกว่าแล้ว กัดก็ยังไม่กลับ งานอะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะ หลังจากนั้นกัดกลับมา ก็สภาพอิดโรย เหมือนไปทำงานหนักมา อมยิ้มก็ถาม มีรายงานแล้วก็เรียนหนักมากเลยเหรอกัด กัดบอกว่านิดหน่อยนะครับ ยังไหวอยู่ ไม่เป็นไรนะพี่ยิ้ม ช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาให้พี่จริงๆ พี่คงไม่ว่าอะไรนะ อมยิ้มบอกว่าไม่เป็นไรหรอก อาบน้ำอาบท่าแล้วนอนเถอะ หลายวันต่อมาก็ยังเป็นเหมือนเดิม อมยิ้มเลยพูดกับเพื่อนๆ โอ้ เด็กฝั่งนู้นมันทำไมเรียนหนักอย่างนี้วะ ไม่เห็นชิวๆเหมือนพวกเราเลย นับหนึ่งเลยบอก เรียนหนักอะไร ก็เห็นไอ้ลูกอมมาที่ร้านประจำเกือบทุกวันด้วยซ้ำ มันเรียนคณะเดียวกันไม่ใช่หรอ นับหนึ่งบอก ป้อมเลยบอก เฮ้ย แบบนี้ เริ่มมีกลิ่นไม่ดีแล้วเว้ยไอ้ยิ้ม กลับบ้านดึกแทบทุกวันเลย นานิบอกป้อม อย่าพูดมาก เรื่องของเขาอาจไม่ใช่อย่างที่แกคิดก็ได้ อมยิ้มเลยบอกว่า ก็ค่อยๆดูไป ไม่แน่ เขาอาจจะมีความจำเป็นก็ได้ พวกแก ก็อย่าตีตนไปก่อนไข้ ทำให้ฉันคิดมากสิ ฉันน่ะยิ่งขี้ระแวงอยู่ เรื่องสมัยก่อนก็ยังจำฝังใจอยู่เลย อมยิ้มบอก หลังจากที่เรียนเสร็จ อมยิ้ม ก็ไปหาลูกอมแล้วก็กัดที่มหาลัย พวกเพื่อนๆของกัดก็แซวกันใหญ่เลย อมยิ้มเลยบอก เปล่าหรอก พอดีเลิกเรียนเร็วน่ะ ก็เลยแวะเอาขนมมาฝาก อาวารินกับโซ่ก็กินด้วยสิ พวกเด็กๆนั่งกินขนมด้วยกัน กัดก็นั่งอยู่ข้างๆอมยิ้ม นั่งทำรายงานไปด้วย อมยิ้มเลยบอก เดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ กัดเลยถามให้ผมไปเป็นเพื่อนไหม อมยิ้มบอกไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพี่รีบไปรีบมา อมยิ้มไปเข้าห้องน้ำ หลังจากทำธุระเสร็จ เขาเดินออกมา ก็เจอผู้หญิงสองคน ยืนรออยู่ที่หน้าห้องน้ำ เขาจำได้ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อมิ้น เป็นแฟนของโซ่นี่ เหมือนจะรอใคร คงไม่ใช่รอเขาหรอกมั้ง อมยิ้มกำลังจะเดินผ่าน ผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างมิ้นก็ทักขึ้น สวัสดีค่ะพี่อมยิ้ม อมยิ้มหันไปหาแล้วถามว่ามีอะไรกับพี่หรือเปล่า ผู้หญิงคนนั้นเลยบอกว่า ไม่มีอะไรหรอกค่ะ แค่จะมาแนะนำตัว หนูชื่อดาวนะคะ อมยิ้ม มองแบบงงๆ แนะนำตัวทำไมหรอ ดาวเลยบอกว่า ก็ไม่มีอะไรหรอก แค่อยากจะให้พี่รู้จักหนูไว้ ไม่มีอะไรแล้ว ขอตัวก่อนนะคะ อย่าลืมล่ะ หนูชื่อดาว จากนั้นทั้งสองคนก็เดินจากไป อมยิ้ม ก็ยังงงๆอยู่ เป็นอะไรของเขานะ อยู่ดีๆมาแนะนำตัว อมยิ้มกลับไปนั่งที่กลุ่มของกัส กัสถามมีอะไรหรือเปล่า อมยิ้มบอกว่าไม่มีอะไรหรอก พอดีไปเข้าห้องน้ำ เจอแฟนโซ่มาน่ะ โซ่เลยถาม แล้วมิ้นมีอะไรกับพี่อมยิ้มหรอ อมยิ้มบอกไม่มีอะไรหรอก เขามากับเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งที่ชื่อดาวน่ะ แล้วทำรายงานกันเสร็จหรือยัง หิวแล้วอ่ะ อมยิ้มหันไปถามกัส กัสบอกเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเรากลับร้านไปด้วยกัน ลูกอมกลับไปด้วยไหม แกไม่ได้เข้าร้านนานแล้วนะ กัสถาม ลูกอมเลยบอกว่า ไม่อ่ะ ช่วงนี้ก็ฝากดูร้านหน่อยละกัน พอดีมีธุระต้องไปทำน่ะ หลังจากนั้น ทั้งหมดก็ไปที่ร้านของอมยิ้ม